สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ เอฟ ซี กับพี่เกเตอร์ทุกคนครับวันนี้ มานั่งผิงแดดนะอากาศเย็นครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปเจอในงานครับ วันนี้งานที่ ห้วยกระบอกนะมีงานทุกสมบูรณ์ ติดตามครับ การแสดง
วันที่ไปให้ทุก
มีต้นไม้มาขายด้วย
วัน
อุ้ยต้นคริสต์มาส
หิ่งห้อยอย่างฉันคงมีความหมาย
ครับพี่วันนี้มาทำอะไรครับ
อ่าวันนี้เรามาเตรียมสถานที่อ่าเทศกาลของขวัญจากป่าซีซั่นสามนะคะ
มาพบมาคุยไม่ ให้ แล้วจะไป
วันที่
อ่าชื่อตอนว่าเป็นอ่าดินแดนแห่งสายหมอกค่ะ
เดี๋ยววันหลัง จะมา
วันที่เท่าไหร่ครับ
อ่าวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาถึงวันที่เจ็ดธันวาค่ะ
จึงมาตามห่วงอารมณ์
โอ้เริ่มพรุ่งนี้แล้วสิ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ผสมกับความ
มีมีวัน
วันแรก
คิดถึงกัน
เดียวเหรอครับ
อ่ามีสิบวันค่ะ วันที่ยี่สิบแปด
อย่าห่างกันเลย
พฤศจิกาถึงวันที่เจ็ดธันวาค่ะ
นะเธอจ๋า
โอ้ เขาดาว
ไปเลื่อนเลื่อนลอย
ตามนั้นเลยนะครับตามคุณพี่ก็บอก
ก็เศร้าใจนะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ